สวัสดีค่ะน้องๆ สวัสดีลูกๆหลานๆนะคะ วันนี้นะคะป้ามี่จะพามาเข้าครัวแกงส้มนะลูกนะ เนี่ยเครื่องแกงส้มก็จะมีอย่างนี้นะ อันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่นะลูกนะ เป็นอ่าไม่เผ็ดนะ เป็นพริกเม็ดใหญ่ เอาไว้ทำเครื่องแกงเราจะเอ่อถ้าจะให้มันละเอียดง่ายก็คือเอาไปต้มให้มันนิ่มก่อนแล้วก็ปั่นนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ มีน้องกะปินะคะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็หัวหอมกระชาย แล้วก็เอ่อกุ้งแห้งป้าไม่ใช้นะ จริงๆแล้วป้าอยากจะใช้กุ้งแห้งด้วย แต่ว่าป้ามีทั้งเนื้อปลาแล้วก็มีทั้งกุ้งสดแล้ว ป้าก็เลยไม่ใช้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าโขลกทุกครั้งต้องมีเอ่อกุ้งแห้งด้วยนะคะ โอเคค่ะ เครื่องปรุงก็มีอย่างนี้นะคะ ทีนี้โขลกพริกแกงแล้ว อันนี้เป็นเนื้อปลากระพงนะคะ ป้ามาโขลกกับพริกแกงอีกครั้งนะคะ ปลากระพงนี้ก็เราก็เอามาต้มก่อน แล้วก็อ่าพอต้มเสร็จแล้วเราก็มาโขลกกับพริกแกงนะคะ นี่จ้ะ แกงส้มก็ง่ายๆนะลูกนะ ทำทานง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นอาหารที่แบบ อันนี้ตั้งน้ำก่อนนะลูกนะ ให้มันเดือดก่อน ตั้งน้ำรอแป๊บหนึ่งให้เดือดก่อน นี่ค่ะ ปริมาณก็หนูก็ดูว่าเครื่องแกงแล้วก็เนื้อปลาขนาดนี้ กับน้ำขนาดนี้ปริมาณก็นี่แหละค่ะ มันก็ไม่มีอะไร standard หรอกนะลูกนะ แล้วแต่ เอ่อที่บ้านเราจะใช้มากใช้น้อยแค่ไหนนะลูกนะ เนี่ย ก็แกงส้มก็จะมีอ๋อลืมไม่ได้เลยนะ เดี๋ยว น้ำมะขามนะคะ มะขามเนี่ยป้ามี่แนะนำเลยนะคะ ลูกว่า หนูห้ามเอามะขามเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย ไปโยนใส่ในหม้อนะลูกไม่ได้นะ ต้องใส่น้ำร้อนแล้วก็คั้นให้เขาเป็นน้ำมะขามอย่างนี้นะคะ จะได้ปลอดภัยในการอาหารไม่โอเวอร์ในการเปรี้ยวนะคะ บางทีอาจจะเปรี้ยวไปนะคะ เอ่อ โอเคเดือดแล้วเดือดแล้วนะ เราก็มาใส่ นี่เลยจ้า เราจะขอ ช้อนให้ห่างมือเรานิดนึงเนาะกันร้อน ใส่ลงไปเลย เนื้อปลา อันนี้เนื้อปลากระพงนะลูกตัวไม่ใหญ่เนาะ แต่เนื้อปลานั้นนะ แล้วแต่นะคะลูก แล้วแต่หนูจะชอบปลาอะไรก็ได้นะ ปลาเนี่ยจะเป็นปลาเก๋าปลาอะไรที่มันมีแบบปลาเนื้ออ่อนอะไรพวกนี้ก็ได้นะ เนื้อปลาเนื้อปลาช่อนก็ได้นะลูกนะ คนอีสานเราชอบปลาช่อนเนาะ เนี่ยป้าใช้ปลากระพง อุ้ยกลิ่นหอมเลยนะลูก ใส่กะปิบ้างนะกะปิเท่าที่เอ่อป้าแนะนำนี่แหละ แต่นี่ป้าใส่ในเครื่องแกงหมดแล้วนะคะ แต่นี้ป้าก็เอามาโชว์ให้รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ง่ายๆนะคะ ลูกอาหารไทย ง่ายๆเลย พอดีเอ่อมาดามรำพึงก็ให้เอ่อ มะรุมมา ป้าก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรทานดีวันนี้ คือไปธุระมาก็เลยปอกมะรุมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้ะป้าปอกเอาไว้ นะคะ ปอกเอาไว้ก็ อืมหอมมากเลย ป้าลดไฟนิดนึงเขาเดือดเยอะแล้ว โอเค ลดไฟให้ต่ำนิดนึงเนี่ยเครื่องแกงของอาหารไทยนะลูกพอมันแบบ เนี่ยพอเดือดอย่างนี้มันก็หอมเนาะ เราจะใส่กระชายลงไปหน่อย นะคะ กระชายก็แล้วแต่นะคะชอบซอยแบบไหนก็ได้เลยนะลูกนะ เอ่อ น้ำมะขามนะคะ ปริมาณก็เท่านี้แหละค่ะเราต้องการความเปรี้ยวนิดหนึ่งนะคะ ก็ น้ำปลา คนไทยเราเติบโตมากับน้ำปลานะคะซีอิ๊วขาวค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่มะรุมลงไป ส่วนเครื่องผสมพวกนี้เราไม่ใช้นะคะป้าเอามาโชว์เฉยๆเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ มะรุมลงไป เร่งขึ้นอีกนิดนึง มะรุม ระวังจะกระเด็นนะลูกนะก็เบาๆ ใจเย็นๆอาหารไทยนี่บางครั้งเราดูแล้วมันก็จะเหมือนเหมือนงานศิลปะนะลูกนะ ป้าบอกเลยเหมือนงานศิลปะทำไปสนุกไปแบบเติมนู่นเติมนี่นึกนึกออกไหมคะว่าสมัยเราเด็กๆเราชอบเล่นขายของนะเด็กผู้หญิงนะเล่นขายของเล่นทำอาหารป้าว่าทุกคนก็เป็นนะเพราะป้าเองก็เป็น ลูกสาวป้าก็เป็นนะเด็กๆเล่นขายของ ป้าชอบมะรุมนะลูกนะป้าก็จะใส่มันเยอะหน่อยเดี๋ยวมันก็ เอ่อนิ่มลงแล้วล่ะนะป้าก็จะใส่เยอะนิดนึง เนี่ยมีผักกาดขาวปนไปบ้าง ผักไทยเราก็ หากินง่ายนะลูกนะเนี่ย รำพึงบอยบูมรถเช่าเนี่ยเขา พอเอ่อมะรุมเริ่มโตนะพอเริ่มแกงได้ก็ จะนำมาฝากทุกครั้งเลยป้าก็จะทำแกงส้มนี่แหละ จะเอามาให้ป้าแล้วป้าก็จะไม่ทิ้งของนะคะเพราะว่ามะรุมเนี่ยสายพันธุ์นี้เนื้อเยอะด้วยค่ะ ถ้าป้าไม่ได้ทำนี่โอ้โหเสียใจเลย นี่ อาหารไทยกับข้าวไทยนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราปิดฝาให้เขาแบบ ให้เครื่องมัน ทำงานนิดหนึ่งเนาะ จะได้หอมหอม เนี่ยครัวเล็กๆลูกเอ้ยบ้านก็ครัวก็ไม่ใหญ่เนาะทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง นี่ค่ะ พวกเครื่องผสมเครื่องปรุง ทีนี้ป้าก็จะใส่ อ่า จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณแค่นี้นะคะลูก ใส่ไปเลยเพราะว่าแกงส้มเนี่ยมันจะต้องออกรสที่ว่าหวานเปรี้ยวนะคะ มีสามรสนะคะ สามรสเลย อันนี้เราจะทำสูตรออกภาคกลางนิดหนึ่งนะลูกนะ ทำออกแบบภาคกลางนิดหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเนื้อปลาก็สุกแล้วนะคะลูก เนื้อปลาสุกแล้ว แล้วก็ เอ่อ พวกเครื่องแกงต่างๆเนี่ย เราก็เครื่องแกงก็ผสมไปแล้ว ถ้าเกิดว่าหนูอยากจะทำกินใช่ไหม หนูก็ไม่ต้องโขลกเองก็ได้นะ ไปซื้อ อ่า เครื่องแกงส้มมานะ จากที่ตลาด จากแบบดูป้าๆที่แบบรุ่นแบบป้าๆที่เขาโขลกเก่งๆเนี่ย เขาจะผสมอร่อยมากนะ หนูก็เลือกซื้อแบบนั้นก็ได้นะคะ เอามาแล้วก็มาใส่น้ำตาลปี๊บมาผสมรสชาติเองนะคะ สำหรับเครื่องปรุง ผงปรุงหรืออะไรก็ใส่ตามที่หนูชอบแล้วกัน แต่ว่าป้าคือป้าแบบแพ้ผงชูรสเนาะ ป้าก็ไม่ได้ใช้ อ่า ถ้ามันมีฟองอย่างนี้นะลูกนะ ก็ตักเขาออกนิดหนึ่งนะคะ ช้อนฟองน้ำแกงเนี่ยมีฟองก็ช้อนออกนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาแบบว่าสีสัน วันนี้สีสันก็ไม่ค่อยจะเหลือง ไม่ค่อยจะจัดจ้านนะลูก เพราะว่าป้าเล็กเขาก็ไม่ทานเผ็ด ป้าก็เลยแบบ drop ลงมานิดนึงนะคะ drop ลงมานิดนึง นี่ค่ะ ก็อาหารไทยก็แล้วแต่เรานะลูกนะว่าเราชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ทำไปก็ชิมไปด้วยลูก อันนี้เอ่อมะรุมยังไม่ไม่นิ่มนะคะ ให้มะรุมนิ่มนิดหนึ่ง เดี๋ยวป้าก็จะชิมดู หอมหอมนะลูกนะ จริงๆอาหารไทยมันเป็นอาหารที่ทำแล้วเพลิดเพลินนะลูกนะ ถ้าเรามีเวลาก็หัดโขลกพริกแกงเอาไว้ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะ อย่างป้าเวลาป้ามีเวลาป้าก็จะทำพริกแกงเอาไว้สองอย่างสามอย่างนะคะ อย่างเช่นว่า เอ่อ เราจะผัด เอ่อ เราจะแกงคั่วหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องทำไปอีกแบบเนาะ แกงเขียวหวานก็ ก็จะตำเครื่องแกงเขียวหวานเอาไว้ คือป้าก็ชอบ ชอบโขลกว่างั้นเถอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอชิมน้ำดูก่อนนะ อืม รสชาติเปรี้ยวเค็มได้พอดีเลย เดี๋ยวรอให้ มะรุมเนี่ยป้ายังไม่มือฉมังเท่าไหร่นะคะลูก เพราะว่าบางทีเอ่อ พอ ต้มไปปุ๊บ อ้าว เขานิ่มไปก็จะหายไปหมดเนาะ อย่างเช่นเนี่ยใส่ผักแล้วก็ปิดเตาได้เลย เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งสดลงไปนะลูกนะ กุ้งสดก็ไม่ต้องให้เขาแข็งเกิน เพราะถ้าแข็งเกินก็จะไม่อร่อยเนาะ กุ้งเขาไม่ได้สุก กุ้งเราก็ทำเอาไว้แล้วลูก สดๆนะ เนี่ยทะเลหัวหิน นะคะ อันนี้เป็นกุ้งที่จากเรือโป๊ะใช่ไหม เรือโป๊ะ มาจากตลาด สดของหัวหินตอนเช้า เราก็ไปจ่ายแต่เช้าหน่อย เราจะได้ของสด แล้วกุ้งสวยมากเลยดูสิ เนี่ยอยู่หัวหินเนี่ยไม่อดไม่อยากนะลูก อยากทานอะไรอาหารซีฟู้ดอะไรพวกนี้หาง่ายมากเลย หาง่ายจริงๆ เนี่ยหม้อขนาดนี้ก็โอ้ทานกันไปสองมื้อสามมื้อละลูกเอ้ย โอเคถ้าใครที่ชอบแบบรสจัดจ้านนะลูกนะหนูก็ใส่เป็นเอ่อโขลกพริกสดลงไปหน่อยเนาะให้มันรสชาติให้มันจัดจ้าน แต่นี้ก็คืออย่างว่าแหละ อายุมากกันแล้วก็ทานเผ็ดมากก็ไม่ได้ก็เลยต้องแบบ อ่าแบบนี้แหละ เดี๋ยวใกล้จะปิดเตาได้แล้วนะลูกนะเดี๋ยวมะรุมเขาจะเละเกินไป ก็คืออาหารไทยนะลูกนะเอามาแชร์เอามาเอ่อแบ่งปันกันนะ เออมีอยู่เรื่องหนึ่งนะลูกเอ๋ยเวลาที่หนูจะทำอาหารนะคะหนูช่วยแบบเก็บผมให้เรียบร้อยนะลูกการเก็บผมให้เรียบร้อยเนี่ยคือกันเศษผมลงในอาหารนะลูกเนาะพอเราทำเสร็จแล้วเราก็เอาออกก็ได้นะไม่ต้องห่วงสวยนะลูกนะ คาดมันไปเถอะค่ะหมวกอะไรก็คาดไปเก็บหมวกอาบน้ำก็ได้นะคะหรือที่คาดผมอะไรก็ได้นะคะการเก็บผมเรียบร้อยนี่ก็ดีนะลูกนะมันดูแล้วแบบไม่ไม่ระแวงนะคะที่จะไปลงกับอาหารเรานะคะ โอเค เดี๋ยวป้าคงจะต้องจัดจานตักแล้วเนาะ สุกแล้วมั้งเนี่ยโอ้สุกแล้วเพราะมะรุมถ้าเอาเละกันนี้ไม่ได้ มะรุมเละกันนี้ไม่ได้ ค่ะ โอ้แม่เจ้า อาหารไทยนี่นะ ป้าบอกได้เลยนะ ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะลูกนะโม้กันหน่อยเนาะ ขอโม้หน่อย คือ ของเรานี่มันรสชาติแบบ ประกวดได้นะ พวกเชฟดังๆเนี่ยเขาไปประกวดได้ทั่วโลกเลยนะเพราะว่าอาหารไทยคือได้แบบ สมุนไพรมั่งอะไรมั่งแบบเต็มที่เลยอะ มะรุมนะลูกนะ เด็กบางคนก็ไม่เข้าใจนะ ป้าก็ร้อนมือนะเนี่ย เด็กบางคนไม่เข้าใจนะคะว่า มะรุมคืออะไรคือถ้าน้องๆที่เคยอยู่ต่างจังหวัดนะคะ น้องๆอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยจะเข้าใจว่า ผลไม้เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ผลไม้เนาะ คือผักที่เป็นมะรุมเนี่ย มันจะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง นั่นคือเด็กในเมืองนะคะ เด็กในเมืองก็จะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเด็กต่างจังหวัดเขาจะรู้เพราะว่า คุณยายคุณตา แม่แม่ก็ทำให้ลูกทานที่บ้านกันเนาะ โอ้โห กุ้งลูกเอ้ย อร่อย รสชาติดีนะเนี่ย คิดถึงลูกชายเลย ลูกชายเขาชอบแกงส้ม ลูกสาวชอบผัดหอยลาย <laughs> ลามไปถึงลูกนิดนึง ขออนุญาต ขออนุญาตลูกหรือยังเนี่ย พูดถึงลูก โอเค เราไปที่เสิร์ฟที่โต๊ะได้เลยจ้ะ อืม มื้อนี้ป้ามี่แบบ เต็มที่เลย ป้าก็อยากทานแกงส้มพอดี คุณนายรำพึงเขาเอามาให้เนาะ เอามารุมมาให้ก็เลยแบบได้ที่เลย โอ้โห ดูกุหลาบสิลูก ยาวไปถึงนู่นละ กุหลาบสวยเนาะ นี่ป้าได้กุหลาบมา จากร้านพี่อ้อเลยสวยมากเลยแข็งแรง ดูสิ เนี่ย ต้องให้เครดิตกับป้าเล็กเลยนะ จัดโต๊ะอาหาร จัดกุหลาบให้แบบ ทุกวันแหละค่ะ เขา enjoy กับการที่จัดโต๊ะอาหารนะคะป้าเล็กเขาก็มีฝีมือนิดนึง ให้เครดิตกับเขานิดนึง เพราะว่าอย่างว่าละนะ เขามันเด็กมหาลัยเนาะ เขาก็มีความรู้ไอ้นู่นไอ้นี่หลายๆอย่าง มีฝีมือหลายๆอย่าง โอเคค่ะ น้องๆ วันนี้คุยกันแบบนะ แก้เหงา โห ดูรสชาติ หอมมากเลย เนี่ย เป็นเอ่อ แกงส้มที่แบบว่าทำง่ายๆเลยนะลูกนะ อาหารไทย ป้าก็เอามาแบ่งปันสูตรแบบสูตรบ้านๆนะลูกนะ สูตรบ้านๆ ก็ขอให้น้องๆ หนูๆนะคะ ที่กำลังเอ่ออยากทำอาหารก็ไปลองหัดทำดูนะคะ แต่เชื่อว่าน้องๆก็เป็นกันเยอะแล้วล่ะ ทำอาหารเก่งกันเยอะแล้วล่ะนะ ก็นำสูตรแบบอาหารไทยบ้านๆมาฝากกันลูกนะ โอเค ท้ายคลิปนี้ป้ามี่ขอฝาก ช่อง YouTube ของป้าด้วยนะ Ammy lifestyle หัวหินนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านะคะ บ๊ายบายนะคะ